สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyDigital ช่องที่จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba ได้ง่ายและปลอดภัยค่ะ พูดถึงความปลอดภัยแอมเชื่อว่าหลายคนก็คงมีความกังวลกันเนาะว่าจะสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba ยังไงให้ปลอดภัย วันนี้แอมมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้ตรวจสอบโปรไฟล์ของผู้ขายค่ะ โดยมากนะคะ ผู้ขายที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ มักจะมีคะแนนรีวิว สี่ สี่คะแนนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ควรเลือกคนขายที่เขามีอายุ สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่าในการเป็นผู้ขายในเว็บไซต์ Alibaba นะคะ ทางผู้ขายจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับทาง Alibaba แต่ละปีค่อนข้างสูง การที่เขาสามารถจ่ายต่อเนื่องได้หลาย ๆ ปี นั่นก็หมายถึงธุรกิจของเขามีความมั่นคงนะคะ ตลอดจนเวลาที่เขาอยู่มาหลายปี จะมีลูกค้าสั่งซื้อของแล้ว มีประวัติการสั่งซื้อทำให้เราสามารถเห็นรีวิวได้ว่าสินค้าที่เขาจะส่งให้ลูกค้าลูกค้ามีความพอใจไหมนะคะ ตลอดจนในการเป็นผู้ขายกับเว็บไซต์ Alibaba ค่ะ เขาจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ แอมเคยเจอผู้ขายที่เขาเป็นเป็นมือใหม่ แบบเพิ่งเข้ามาได้ปีเดียว ความคล่องในการใช้ระบบของ Alibaba ก็จะไม่เชี่ยวชาญเท่ากับผู้ขายที่เขามีประสบการณ์ สามถึงห้า ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เพื่อนๆดูคนขายที่เขา มีคะแนนรีวิว สี่ คะแนนขึ้นไป แล้วก็มีอายุ การเป็นผู้ขาย สามถึงห้า ปีขึ้นไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ เลือกผู้ขายที่เขามีบริการ Trade Assurance นะคะ ในกรณีนี้นะคะ จะมีเฉพาะผู้ขายที่เป็นคนจีนค่ะ แต่ไม่ใช่คนขายคนจีนทุกๆบริษัทที่เขาจะรับบริการนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเจอผู้ขายจากข้อแรกแล้ว ให้ลองทักสอบถามเขาเข้าไปนะคะว่า do you accept trade assurance ไหมนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการชัวร์ว่าเขารับบริการ Trade Assurance บริการ Trade Assurance นะคะ เป็นบริการในการชำระเงินแล้ว Alibaba ให้ความคุ้มครองกับเรา ในกรณีที่เราสั่งซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ จ่ายเงินให้คนขายแล้ว เงินจะยังอยู่กับ Alibaba นะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้ามีปัญหาไม่ตรงปกนะคะ ไม่ได้รับสินค้า ทาง Alibaba จะคืนเงินให้ในกรณีที่เราเปิดเคสของเงินคืน ตรงนี้จะได้รับความคุ้มครองจาก Alibaba นั่นทำให้การสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba เป็นเรื่องที่ปลอดภัยค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้ระมัดระวังสินค้าที่เขาตั้งราคาขายถูกกว่าความเป็นจริงนะคะ โดยมากนะคะ แอมจะแนะนำให้เพื่อนๆทักแชทคุยกับคนขายนะคะ เนื่องจากว่าราคาสินค้าที่อยู่หน้าเว็บไซต์ Alibaba มักไม่ใช่ราคาจริงนะคะ จะต้องมีการทักแชทคุยกับคนขายก่อนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทักแชทไปแล้วนะคะ แล้วส่วนมากที่แอมเจอนะ มักจะเป็นคนขายที่ไม่มีบริการ Trade Assurance เป็นคนขายที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ เป็นสินค้าเช่น Gold Scrap ซี พี ยู Gold Scrap นะคะ ตรงเนี้ย แล้วเพื่อนๆทักไปเจอราคาสินค้าค่อนข้างถูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นการจ่ายเงินนอกรอบ ไม่มีทาง Trade Assurance รองรับ ตรงนี้แอมอยากให้เอะเอะใจเอาไว้นะคะ ว่าเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณความไม่ปลอดภัยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้เช็คเงื่อนไขการชำระเงินนะคะ ในการสั่งซื้อสินค้ากับเว็บไซต์ Alibaba วิธีการชำระเงินที่ปลอดภัยมากที่สุดนั่นก็คือการชำระเงินผ่าน Trade Assurance นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีเฉพาะผู้ขายที่เป็นคนจีนค่ะ ในกรณีถ้าเกิดว่าผู้ขายเป็นประเทศอื่นๆนะคะ ให้ชำระเงินผ่าน PayPal นะคะ ลองถามคนขายว่าเขามี PayPal ไหมนะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชำระผ่าน PayPal ทาง PayPal เขาก็จะมีความคุ้มครองให้กับผู้ซื้อเช่นเดียวกันกับบริการ Trade Assurance ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนและรีบสั่งสินค้ามากเกินไป อยากให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกับผู้ขายหลายๆเจ้าดูก่อนนะคะ เพราะว่าในการรีบสั่งสินค้ามากเกินไปตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิค ห้า ข้อในการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba ยังไงให้ปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปแอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ